ขอประทานกราบทูลและเรียนท่านที่เคารพ และท่านที่สนใจใน Facebook ทุกท่านครับ ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาค เมื่อ2 วันก่อน ได้นำเสนอ ข้อมูลเกี่ยวกับการพิจารณา แยกแยะ ตัดสิน ความน่าเชื่อถือหรือไม่ของข่าวสารต่างๆ ซึ่งมีการปล่อยข่าวลวง ข่าวโกหก ข่าวเสกสรรปั้นแต่งต่างๆนานา ออกมามากมาย โดยเฉพาะยิ่งในสื่ออินเทอร์เน็ตทั้งหลาย วันนี้จะขอต่ออีกสักครั้งสองครั้งนะครับ ก่อนที่จะกลับเข้าสู่อนุกรมชุดสาแหรกสกุลบุนนาคต่อไป ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาคครับ เมื่อคราวก่อนนี้ก็พูดถึงเรื่องการใช้วิธีการเชิงนิรนัย นั่นก็คือการใช้วิธีการ หาข้อมูลเกี่ยวกับปัจจัยปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆต่างๆ เพื่อจะพิจารณาว่าข่าวสารนั้นมีความน่าเชื่อถือได้มากน้อยเพียงใด ตัวอย่างที่เห็นได้ชัด ท่านก็ดูกรณีของนายคนขายลอตเตอรี่ ที่ออกมาโกหกหลอกลวงชาวบ้านเมื่อสัก 2-3 วันที่ผ่านมานี้ จะเห็นได้เลยว่า คุณอัจฉริยะซึ่งเขาออกมาเป็นคนเปิดโปงและให้ข้อสังเกต จุดผิดพลาดต่างๆนั้นน่ะ เขามองจากประเด็น ประกอบ เช่นลักษณะของการมีรอยแก้ไขตัวเลข ลักษณะของการ ฉีกของกระดาษลอตเตอรี่ ลักษณะของการพูดการจา นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่าวิธีการเชิงนิรนัย คือการมองจากชิ้นเล็กๆ เพื่อนำไปตัดสินข้อมูลใหญ่ว่ามีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใด ซึ่งนี้เป็นวิธีการหนึ่ง ซึ่งคนที่จะพิจารณาตามแนววิธีการนี้จะต้องมีหลักมีเกณฑ์ในการจะมอง กรณีที่ยกตัวอย่างวันนี้ท่านก็จะเห็นได้ชัดว่าคุณอัจฉริยะนั้นนะเขาทำเกี่ยวกับเรื่องอาชญากรอาชญากรรมมามากมายเป็นเวลาหลายปีแล้ว ก็มีความชำนาญ ที่จะมองประเด็นนั้นประเด็นนี้ในเรื่องเกี่ยวกับคดีอาชญากรทั้งหลาย ส่วนท่านอื่น ถ้าหากมีความชำนาญในด้านอื่น ก็สามารถนำมาใช้ได้ทั้งสิ้น ท่านที่ติดตามข่าวสารต่างประเทศ ก็นำข้อมูลเล็กๆน้อยๆมาพิจารณาดูอย่างที่ผมเคยยกตัวอย่างให้ฟังว่า เหตุที่เชื่อว่าจะไม่มีวันจะเกิดสงครามโลกครั้งที่3 อย่างน้อยภายใน 5 ปีนี้คราวก่อนก็ได้นำเรียนมาแล้วว่ามีข้อพิจารณาถึง 7 ประการด้วยกัน ในการจะมองว่าประเทศใดมีความพร้อมหรือมีแนวโน้มจะทำสงครามใหญ่หรือไม่ นั่นก็คือ ต้องดูที่ผู้นำและหลักนิยมในการรบเป็นประการที่ 1 โครงสร้างการบังคับบัญชา ที่ตั้งและการวางกำลัง ขนาดและการประกอบกำลัง ประการที่ 5 คือการระดมสรรพกำลัง ประการที่ 6 ก็คือขีดความสามารถในการส่งกำลังบำรุง และประการที่ 7 ก็คือเรื่องพันธมิตรและมิตรประเทศ ถ้าเราพิจารณาตามประเด็นต่างๆเหล่านี้แล้วเนี่ย สื่อทั้งหลายที่ชอบโกหกกันเรื่องสงครามโลกครั้งที่ 3 ไม่ว่าจะเป็นทีนิวบ้าง ไม่เป็นนายสุทธิชัยหยุ่นที่มาสัมภาษณ์คนนู้นคนนี้เวลามีวิกฤตการณ์ต่างๆบ้างเนี่ย เราก็จะสามารถมองเห็นได้ว่าคนเหล่านั้นเนี่ยเขามองในระดับยุทธวิธี เขาไม่ทราบระดับยุทธศาสตร์ เมื่อไม่มีความรู้ระดับยุทธศาสตร์นั้นนะเอาแนวความคิดทางยุทธวิธีไปจับเปรียบเทียบกันเนี่ยมันจึงผิด เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนย้ายกำลังในเชิงยุทธวิธีขนาดใดก็ตาม มันไม่มีผลในการตัดสิน การแพ้ชนะในการรบในสงครามใหญ่ได้เลย จะกระทำได้ก็เฉพาะสงครามจำกัดขอบเขตเท่านั้น ตัวอย่างที่ยกให้ดูแล้วเมื่อคราวก่อนนั้นนะท่านจะเห็นได้ชัดเจนว่าถ้าเรามีหลักมีเกณฑ์พิจารณา ก็ไม่มีใครสามารถจะมาหลอกลวงเราได้ หรือเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจจะมาหลอกเรา แต่เขาไม่มีความรู้เพียงพอ ทำมาวิเคราะห์ปนวิแคะเลอะเลอะเทอะเทอะไปเนี่ย คนที่มีหลักมีเกณฑ์ก็จะไม่ตามแห่ไปกับเขาเหมือนพวกปลาตายหรือกอสวะลอยตามน้ำวิธีการที่หนึ่งอย่างที่เรียนแล้วก็คือเรื่องวิธีการเชิงนิรนัย วันนี้จะนำถึงวิธีการอีกวิธีการหนึ่งก็คือการวิเคราะห์เชิงเปรียบเทียบ ในการที่จะพิจารณาสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งนั้นนะ ท่านสามารถจะเชื่อได้โดยปราศจากข้อสงสัยเลยว่า ไม่เคยมีเหตุการณ์ใด เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในโลกนี้ แม้แต่เหตุการณ์เดียว เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ย มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตทั้งสิ้น ไม่มีอะไรไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย ดังนั้น เราจึงสามารถจะหาหลักเกณฑ์ในการเทียบเคียงได้ว่า เมื่อมีสถานการณ์นั้นเกิดขึ้นแล้วเนี่ยในอดีตเนี่ยมันส่งผลอย่างไร และตัวแปรใดที่มันมีอิทธิพลต่อสถานการณ์นั้นๆ เพื่อจะได้นำมาเทียบเคียงว่า ในปัจจุบันนี้ ปัจจัยประกอบหรือเหตุปัจจัยต่างๆ ที่ก่อให้เกิดสถานการณ์ในขณะนี้นั้น มันเหมือนกันหรือแตกต่างกับสถานการณ์ในอดีตอย่างไร ถ้าหากเราจับประเด็นในการเปรียบเทียบเหล่านี้ได้เนี่ย เราก็จะสามารถวิเคราะห์ได้ว่าแนวโน้มการเกิด สถานการณ์ต่อไปในอนาคตนั้นมันควรจะเป็นอย่างไร ส่วนมากสำนักข่าวต่างๆเนี่ยครับเขามีความรู้จะแค่ว่าแปลข่าว แปลจากเอกสารต่างๆของต่างประเทศมา ไม่ว่าจะเป็นเอกสารของ อเมริกา ยุโรป หรือของจีน หรือของรัสเซีย คนมีความรู้แค่แปลข่าวเนี่ย ไม่สามารถจะมาตัดสินวิเคราะห์อย่างถูกต้องได้ มันจะต้องมีความรู้ทางด้านการวิเคราะห์ข่าว ซึ่ง ในสื่อต่างๆเหล่านี้แทบจะไม่มีคนที่มีความรู้ในเรื่องเหล่านี้ วันนี้จะยกตัวอย่าง อยากจะเล่าให้ฟังเรื่องกรณีของปฏิญญาบันดุง ซึ่งได้โปรยหัวไว้แล้วเมื่อช่วงบ่ายวันนี้นะครับว่าจะนำเสนอเรื่องนี้เพื่อเปรียบเทียบ เพื่อให้เห็นถึงการดำเนินนโยบายต่างประเทศของจีน ตั้งแต่ในช่วงเปลี่ยนประเทศ จากสาธารณรัฐจีนภายใต้การนำของก๊กมินตั๋ง มาเป็นสาธารณรัฐประชาชนจีนภายใต้การนำของเหมาเจ๋อตุง ก่อนจะศึกษาเรื่องนโยบายต่างประเทศของจีนในยุคปัจจุบันนี้ต้องทราบถึงอดีตเสียก่อนว่า <coughs> ความขัดแย้งในจีน ซึ่งมีผลทำให้มีการเปลี่ยนแปลงล้มล้างราชวงศ์ชิงในสมัยประมาณปลายรัชกาลที่ 5 ต่อรัชกาลที่ 6 นั้นน่ะ มันเกิดขึ้นก็เพราะว่าแนวความคิดแบบสาธารณรัฐ ได้แพร่กระจายเข้าไปประกอบกับความอ่อนแอและความไร้ประสิทธิภาพของราชวงศ์ชิงภายใต้การนำของซูสีไทเฮาและกษัตริย์ปูยีซึ่งเป็นจักรพรรดิองค์สุดท้ายของจีนภายใต้ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ปูยีขึ้นครองราชย์เมื่ออายุ3 ขวบ และตั้งแต่พระองค์ขึ้นครองราชย์เนี่ยพระองค์ไม่เคยสามารถจะมีอำนาจใดๆในตัวได้ทั้งสิ้น พระองค์ก็ตกเป็นหุ่นเชิด เดิมเมื่อครองราชย์ขึ้นมาแล้วก็เป็นหุ่นเชิดของพระนางซูสีไทเฮา ต่อมาเมื่อพระนางซูสี สิ้นพระชนม์ไปกษัตริย์ปูยีขึ้นมาเป็น พระมหาจักรพรรดิของจีน ปรากฏว่า ประเทศจีนก็มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วโดยดร.ซุนยัตเซนซึ่งเป็นผู้ต่อต้านราชวงศ์ชิง ก็สามารถจะก่อการปฏิวัติขึ้นภายใต้การสนับสนุนของนายพลยวนซือไค เปลี่ยนประเทศจากสมบูรณาญาสิทธิราชเป็นระบบสาธารณรัฐมีประธานาธิบดีประธานาธิบดีคนแรกก็คือ ดร.ซุนยัตเซนนั่นเอง รองประธานาธิบดีก็คือยวนซือไค แล้วรัฐมนตรีในรัฐบาลของก๊กมินตั๋งนั้น ก็ส่วนหนึ่ง ก็พวกคอมมิวนิสต์ในยุคปัจจุบันนี้ก็คือเหมาเจ๋อตุงและก็นายพลเจียงไคเชก เมื่อเปลี่ยนประเทศมาแล้วเนี่ย ก็ปรากฏว่าเกิดความวุ่นวายขึ้น และ พายุที่กระหน่ำซ้ำเติม ก็คือการเกิดสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยลุกรานเข้าไปในจีนในปีค.ศ. 1932 ตอนนั้นมันยังไม่เรียกว่าสงครามโลกเป็นสงครามที่ญี่ปุ่นรุกรานจีนและเกาหลี ดังนั้นกองทัพของก๊กมินตั๋งก็ทำการต่อสู้กับจีนและเหมาเจ๋อตุงเนี่ยมีความไม่พอใจระบอบสหรัฐต้องการนำแนวความคิดแบบคอมมิวนิสต์มาปกครองประเทศจีน ก็เลยแยกตัวออกมาจากก๊กมินตั๋งมาตั้งกองกำลังขึ้นมาเพื่อ ปลดแอกและเปลี่ยนแปลงประเทศ แต่ว่าเมื่อญี่ปุ่นลุกรานเข้าไป กองทัพของทั้งสองฝ่ายก็คือฝ่ายคอมมิวนิสต์เหมาเจ๋อตุงและฝ่ายของนายพลเจียงไคเชกนั้น ก็หันมาร่วมกันต่อสู้กับกองทัพญี่ปุ่นเป็นอันดับแรกเพราะว่าเป็นข้าศึกจากต่างชาติ อเมริกาเข้ามาช่วยทั้งสองฝ่าย และก็ส่งนายทหารติดต่อระดับนายพลมาประสานกับเจียงไคเชกแล้วก็เหมาเจ๋อตุงด้วย แต่นายทหารประสานงานท่านนี้ ค่อนข้างจะมีความฉลาดลึกซึ้งก็มองเห็นว่ากองทัพของเจียงไคเชกนั้นน่ะ มันฉ้อราษฎร์บังหลวงมันทุจริตคดโกงเงินทองที่ต่างชาติส่งไปให้ช่วยต่อสู้ญี่ปุ่นเนี่ยส่วนหนึ่งมันก็แฮปเข้ากระเป๋า ไม่มีความซื่อสัตย์ ในขณะเดียวกับที่กองทัพของเหมาเจ๋อตุงนั้นน่ะ ตั้งหน้าตั้งตาปราบรบกับคอมมิวนิสต์แต่ว่าในช่วงนั้นยังไม่เกิดสงครามโลกครั้งที่สองญี่ปุ่นยังไม่โจมตีอ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์ที่ฮาวาย สงครามก็ยังจำกัดขอบเขตอเมริกาก็ส่งได้เฉพาะนักบินอาสาสมัครเข้าไปตั้งหน่วยบินที่เรียกว่าฝูงบินไทเกอร์ เพื่อช่วยเหลือกองทัพจีนในการต่อสู้กับเครื่องบินของญี่ปุ่น แต่ว่าฝูงบินไทเกอร์ใช้เครื่องบินที่ล้าสมัยมาก คือ P-40 ไม่สามารถจะต่อสู้กับเครื่องบินมิตซูบิชิซีโร่ของญี่ปุ่นได้เลยเพราะว่าในช่วงสงครามนั้นน่ะ ยุทโธปกรณ์เกือบทั้งหมดของญี่ปุ่นนั้นมีประสิทธิภาพสูงกว่าของสหรัฐอย่างเทียบกันไม่ติด ดังนั้นก็ได้แก่ปะทะปะทะขึ้น พอญี่ปุ่นฮึกเหิมมากขึ้นเนี่ยก็เลยถึงขนาด กระทำการผิดพลาดร้ายแรงก็คือการประกาศสงครามกับสหรัฐอเมริกา เมื่ออเมริกาประกาศสงครามกับ ญี่ปุ่นตอบโต้ เจียงไคเชกรู้ทันทีว่าไอ้ญี่ปุ่นเนี่ย หมดน้ำยาเสียแล้วเพราะว่า ไม่มีทางจะไปต่อสู้กับอำนาจของสหรัฐอเมริกาได้เลยเหมือนกับ เด็กไปสู้กับนักมวยรุ่นเฮฟวีเวทมันชกกันไม่ได้แต่ญี่ปุ่นตอนนั้นก็ฮึกเหิมมาก ดังนั้นพอเจียงไคเชกมองว่าอเมริกาเข้ามาญี่ปุ่นแน่พินาศแน่เจียงไคเชกก็ไม่ตั้งใจที่จะไปต่อสู้กองทัพญี่ปุ่นอีกเพราะรู้ว่า ยังไงก็ตามในอนาคตต้องแพ้แน่นอนเพราะว่าเจียงไคเชกเนี่ยเป็นคนที่เรียนเก่งนะครับเป็นคนมาจากครอบครัวยากจนแต่ว่าเข้าโรงเรียนนายร้อยแล้วก็มีเมียมาหลายคนแล้ว เมียคนล่าสุดของเจียงไคเชกนั้นเป็นผู้ที่เรียกว่ามีอุปถัมภ์ให้นายพลเจียงมีอำนาจมากที่สุดก็คือ คุณนายซ่งที่มีชื่อว่าเหมยหลิง เหมยหลิงมาจากตระกูลซ่งเป็นคนที่ได้รับการศึกษาสูงพูดภาษาอังกฤษได้ดีมากและเป็นผู้ที่ส่งเสริมภาพลักษณ์ของนายพลเจียงไคเชกให้เป็นที่ยอมรับกันในประเทศสหรัฐอเมริกา ถึงขนาดคุณนายซ่งต่อมาเราเรียกว่ามาดามเจียง คุณนายซ่งไปปราศัยในรัฐสภาสหรัฐเพื่อเรียกร้องให้ สหรัฐอเมริกาส่งทั้งเงินและยุทโธปกรณ์สนับสนุนกองทัพของก๊กมินตั๋งเพื่อต่อสู้กับญี่ปุ่น จากวาทกรรมที่ชาญฉลาดและบุคลิกที่น่าเลื่อมใสศรัทธาของคุณนายซ่ง หรือมาดามเจียง กับ บทบาทของนายพลเจียงไคเชกซึ่งถือว่าเป็นผู้นำระบอบประชาธิปไตยที่อเมริกาหนุนหลังอยู่แล้ว ดังนั้นจึงข่มรัศมีของเหมาเจ๋อตุงซึ่งเป็นผู้นำฝ่ายคอมมิวนิสต์อเมริกันจึงทุ่มการช่วยเหลือให้กับเจียงไคเชก แต่ก็เป็นอย่างที่นายทหารติดต่อได้รายงานประธานาธิบดีไว้แล้วว่ากองทัพเจียงเนี่ยมันขี้โม้ คุยเก่งอย่างเดียวโกงอุตลุดไปหมด จนในที่สุดเมื่อสงครามโลกครั้งที่2ยุติลงในปี 1945 กองทัพของเจียงหันมาสู้กับกองทัพของเหมาเจ๋อตุงอีก และ ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะจนในที่สุด เจียงไคเชกถูกไล่กระเจิดกระเจิงออกจากแผ่นดินใหญ่ ขนทรัพย์สินมีค่าทั้งหมดกว่า 300,000 ชิ้น ไปสู่เกาะฟอร์โมซาแล้วสถาปนาประเทศไต้หวัน ขึ้น เพื่อ หวังที่จะกลับไปปลดแอกประเทศจีนอีกนั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี 1950 ก็กลับมาถึงเรื่องของเราพอดีว่า ทุกท่านก็ทราบแล้วว่า เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงในจีนนั้นมันส่งผลกระทบต่อประเทศไทยด้วย อย่างมากที่สุดที่เคยเกิดขึ้นก็คือการก่อกบฏของคนจีนในเยาวราชในสมัยรัชกาลที่ 5 เพราะว่าช่วงนั้นน่ะราชวงศ์ชิงถูก ขับไล่กระเจิดกระเจิงต่อสู้กองทัพของ ดร.ซุนยัตเซนไม่ได้ ราชวงศ์ชิงเมื่อเพลี่ยงพล้ำไปแล้วมันสะท้อนถึงเรื่อง สถาบันกษัตริย์ ที่เกิดความสั่นคลอนขึ้น และเมื่อ ดร.ซุนยัตเซนได้เปรียบเนี่ยคนจีนที่อยู่ในเมืองไทยก็เกิดความฮึกเหิมขึ้นมา คิดจะต่อต้านรัฐบาลไทยในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ จนกระทั่งในหลวงรัชกาลที่ 5 ต้องส่งกรมกองทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์เข้าไปปราบ บุกเข้าไปในย่านเยาวราชโดยใช้รถรางขนทหารเข้าไป พวกอั้งยี่ทั้งหลายเนี่ยพยายามต่อสู้แต่ก็พ่ายแพ้ไป เหตุการณ์ครั้งนั้นจึงเป็นที่มาของการเสด็จเยาวราชของเจ้านายชั้นสูงในช่วงเวลาต่อมาเพราะไม่ต้องการให้เกิดความแตกความสามัคคีอย่างนั้นอีก และต่อมาเนี่ยราชวงศ์ชิงก็ล่มสลายไป ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1นะในแก้ไขในสมัยรัชกาลที่ 6 เพราะหลังจากสงครามโลกครั้งที่1เนี่ยราชวงศ์ต่างๆก็ล่มสลายไปมาก เพราะ มีการเปลี่ยนแปลงในประเทศจีนหลังสงครามโลกครั้งที่2จีนก็มีความฮึกเหิมภายใต้การนำของเหมาเจ๋อตุงก็บอกว่าเนี่ยฉันครองแผ่นดินใหญ่ได้หมดละ เจียงไคเชกก็หนีไปอยู่เกาะฟงซาซึ่งเป็นเกาะเล็กนิดเดียวตรงข้ามกับ เมืองเซี่ยเหมิน จีนพยายามเข้าตีเกาะฟงซาทำลายประเทศไต้หวันทิ้งแต่ว่าไม่สำเร็จเพราะว่า กองทัพของไต้หวันในช่วงแรกนั้นนะจนท่านถึงทุกวันนี้นะครับแต่ช่วงแรกเนี่ยได้รับการหนุนเต็มที่จากกองเรือที่ 7 ของสหรัฐอเมริกา ช่องแคบ ไต้หวันนั้น กองเรือที่ 7 ให้ความคุ้มกันอยู่ ดังนั้นจีนจึงไม่สามารถจะยกพลข้ามช่องแคบเข้าไปทำลายประเทศไต้หวันได้อย่างที่ต้องการ จีนเปิดศึกกับไต้หวัน 3 ครั้งก็ไม่สามารถจะเผด็จศึกได้ จนคุมเชิงกันอยู่จนทุกวันนี้ และใช้มาตรการทางการทูตกดดันประเทศไต้หวันจนถึงทุกวันนี้ เมื่อจีน สถาปนาระบอบคอมมิวนิสต์ขึ้นมาในแผ่นดินใหญ่แล้วก็เร่งมองพื้นที่ต่างๆ เพราะว่าตามแนวความคิดของคอมมิวนิสต์นั้นต้องเปลี่ยนแปลงประเทศต่างๆทั้งหมดให้เป็นคอมมิวนิสต์ทั่วโลก จะปล่อยให้เป็นประชาธิปไตยไม่ได้ เพราะว่าถ้าหากมีการลักหลั่นกัน สังคมทั้งหมดจะไม่สู่สังคมคอมมิวนิสต์ซึ่งเป็นสังคมในอุดมคติ มันก็มองมาที่ประเทศไทย เพราะว่าประเทศไทยนั้นมีกลุ่มคนหัวรุนแรงมากมาย ที่เป็นหัวโจกใหญ่ก็คือนายปรีดีพนมยงค์ซึ่งช่วงนั้นก่อการกบฏเราเรียกว่ากบฏวังหลวง จนท่านจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ต้องนำรถถังเนี่ยทำลายประตูกำแพงประตูพระบรมมหาราชวัง เพราะว่าพวกปรีดีนะมันไปยึดพื้นที่นั้นอยู่และต่อสู้กับกองทัพไทย ปรีดีพนมยงค์สู้ไม่ได้ มันก็หนีไปประเทศจีน เพราะว่าจีนเป็นคอมมิวนิสต์พวกเดียวกับมัน จีนก็เลยมองว่าประเทศไทยนั้นจะต้องเป็นเป้าหมายที่ทำลาย จึงจัดตั้ง รัฐไทยใหม่ขึ้น ก็คือเป็นที่รวมของไอ้พวกคนที่ ต่อต้านระบอบเจ้านายที่หนีไปจากเมืองไทย ก็เหมือนปัจจุบันไอ้พวกเสื้อแดงที่มันหนีไปอยู่สวีเดนบ้าง ไอ้เจ้าปวินมันหนีไปอยู่ญี่ปุ่นบ้าง หรือไอ้เจ้าสมศักดิ์เจียมอะไรที่ว่ามันป่วยไปเนี่ย ตอนนี้ก็ไปอยู่ฝรั่งเศส ก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน แต่จีนเนี่ยสร้างรัฐไทยใหม่ โดยมีผู้นำคนแรกก็คือนายปรีดีพนมยงค์ เป้าหมายก็คือการทำลายล้าง ระบอบกษัตริย์ของไทยและเปลี่ยนประเทศไทยให้เป็นระบอบคอมมิวนิสต์ พร้อมกันนั้นก็ตั้งสถานีวิทยุเสียงประชาชนแห่งประเทศไทย ที่เมืองฮาร์บิน เพื่อออกอากาศทางคลื่นสั้นโจมตีรัฐบาลของไทยในยุคนั้นตลอดมาเริ่มต้นตั้งแต่ยุคของสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์และก็มาถึงสมัยจอมพลถนอมกิติขจร สมัยผมเด็กๆผมก็ฟังไอ้วิทยุพวกนี้นะครับเพราะที่บ้านผมมีวิทยุคลื่นสั้น ก็นั่งฟังมันสนุกสนุกพอขำๆมันเป็นคนจีน ซึ่ง สำเนียงต่างๆเราก็รู้ไม่ใช่คนไทยพูดนะเป็นผู้หญิงส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิงเป็นโฆษก พอเกิดมีการจัดตั้งรัฐไทยใหม่ขึ้นเนี่ยแล้วจีนเปลี่ยนแปลงประเทศเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยประเทศต่างๆในเอเชีย ก็ หวาดระแวงทั้งเกลียดทั้งกลัวจีน จีนจึงใช้นโยบายการทูต ที่เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์เพราะว่าตัวเองก็เพิ่งเปลี่ยนประเทศมาใหม่ๆแม้แต่ไต้หวันก็ยังไม่สามารถจะเผด็จศึกได้ อันนี้เป็นเกาะเล็กนิดเดียว คนที่จับตามองจีนและสร้างแนวร่วมในการป้องกันจีนในยุคแรกหลังสงครามโลกที่สองก็คือสหรัฐอเมริกา โดยจัดตั้งองค์การที่เรียกว่า SEATO Southeast Asia Treaty Organization ก็คือองค์การที่ต่อต้านพวกคอมมิวนิสต์ในเอเชีย ส่วนในยุโรปนั้นอเมริกาจัดตั้งองค์การที่เรียกว่า NATO North Atlantic Treaty Organization เพื่อต่อต้านสหภาพโซเวียต เป็นการปิดล้อมคอมมิวนิสต์ทั้งในยุโรปและเอเชียแปซิฟิก ประเทศต่างๆในเอเชียเนี่ยหวาดกลัวและเกลียดชังจีน เพราะรู้แน่ว่าจีนเนี่ยจะต้องลุกรานต่อไป ซึ่งจีนก็มีนโยบายทำอย่างนั้น อย่างที่นำเรียนแล้วว่าการจัดตั้งรัฐไทยใหม่เนี่ยมีเจตนาที่จะทำลายล้างประเทศไทยอย่างชัดเจน ดังนั้นพอจีนทราบข่าว และตัวเองก็ยังไม่พร้อมเท่าไหร่นัก เพราะว่าในประเทศก็มีความวุ่นวาย ทิเบตก็เพิ่งไปฆ่าเข้ามาเป็นล้านในปี 1954 นะฮะ จีนเนี่ยจะตรงส่งกำลังบุกทิเบต จนทั้ง ทาไลลามะต้องเสด็จหนีไปอยู่อินเดียจนทั้งทุกวันนี้ แล้วจีนก็เข้าไปยึดครองทิเบตด้วยความโหดร้ายป่าเถื่อน มณฑลซินเจียงของชาวอุยเก๋อจีนก็ส่งกำลังเข้าไปปราบปรามเหมือนกัน และชนกลุ่มน้อยต่างๆเหล่านี้ ก็มีหลายกลุ่มที่เกลียดชังกระด้างกระเดื่องต่อรัฐบาลจีน ดังนั้นการจะเปิดศึกหลายด้านเป็นไปไม่ได้ จึงใช้สิ่งที่เรียกว่า soft power คือ การ ใช้พระคุณและการใช้การโฆษณาชวนเชื่อ จึงมีการจัดตั้งการประชุมที่บันดุงขึ้นในปี 1952 การประชุมที่บันดุงนั้นเจตนาลึกๆของจีนก็คือการ ต่อต้านอำนาจของมหาอำนาจทั้งหลาย ซึ่งจีนเนี่ยโดนเขาเล่นงานมาหนักนะครับ ทั้งอังกฤษทั้งฝรั่งเศสทั้งเยอรมันทั้ง อเมริกาไม่เคยยึดครองจีนก่อนหน้านั้น แต่ อเมริกา ต่อต้านจีนในช่วงที่เป็นคอมมิวนิสต์ไปแล้ว ดังนั้นจึงมีการประชุมร่วมกัน ระหว่างประเทศเล็กประเทศน้อยในเอเชียและก็ในแอฟริกา การประชุมที่จัดขึ้นที่กรุงบันดุงประเทศอินโดนีเซีย ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการก่อตั้งกลุ่มประเทศไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด ที่เรียกว่าแนม กลุ่มประเทศไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดเนี่ยที่จริงมันก็ฝักใฝ่ฝ่ายใดนั่นแหละครับ เพราะว่าจีนเป็นหัวเรือใหญ่ และจีนก็พยายามบอกทุกคนว่าเนี่ยฉันไม่ลุกรานใครหรอกนะ ที่จริงฉันก็แค่ต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วก็ประเทศอื่นให้นอนใจ ก็คือการปล่อยข่าวลวงออกไป แต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันก็เตรียมการ เพราะว่ามันเริ่มแทรกแซงประเทศไทยด้วยกำลังรบด้วยอาวุธเนี่ยในปี 2508 จนถึงปี 2525 แสดงเห็นว่าไอ้ปฏิญญาบันดุงนี้ที่ประกาศกันเนี่ยมันเป็นปฏิญญาในอุดมคติ แต่ว่าความเป็นจริงเนี่ยอีกเรื่องหนึ่ง ท่าทีของจีนใช้นโยบายการทูตทั้ง hard power และ soft power มาโดยตลอด hard power คือการใช้กำลังรบอย่างปัจจุบันเนี่ย จีนไปถมเกาะสร้างเกาะเทียมขึ้นไปในมหาสมุทรแปซิฟิก ในพื้นที่ที่ ยังประกาศเขตก้ำกึ่งกันอยู่ว่าเป็นของใครก็คือเขตหมู่เกาะสเปรตลีและพาเซล ส่วน หมู่เกาะที่ทะเลาะแย่งชิงกันกับญี่ปุ่นจีนยังไม่กล้าเท่าไหร่นะเพราะญี่ปุ่นมันของแข็ง จีนโดนถล่มตั้งงอมพระรามสมัยสงครามโลกเนี่ยก็ยังแหยงๆอยู่ก็ไม่กล้าที่จะไปส่งกำลังรบเข้าไปแต่ก็ ประกาศว่าตรงนั้นเป็นของฉันจีนเรียกว่าหมู่เกาะเจียวหยูญี่ปุ่นเรียกว่าหมู่เกาะเซนจูกุ แต่ว่าในสเปรดและพาเซลนั้นนะญี่ปุ่นไม่เกี่ยว ก็ประเทศที่เกี่ยวข้องก็คือเวียดนามมาเลเซียบรูไนไต้หวัน จีนและฟิลิปปินส์6ประเทศ6ประเทศนี้ท่านเห็นได้ชัดว่าจีนแผ่นดินใหญ่นะหรือที่เราเรียกจีนแดงนั่นนะ มันมีอำนาจมากที่สุด ก็ทำการ ลุกลานเข้าไปโดยสร้างฐานบินเอาเครื่องบินรบเข้าไปเอาเรือรบเข้าไปขับไล่เรือประมงของต่างชาติออกไปนี่คือการใช้ hard power คือการใช้อำนาจเข้มแข็ง มีประเทศเดียวเท่านั้นที่คานอำนาจจีนได้ในเอเชียแปซิฟิกในปัจจุบันคือสหรัฐอเมริกา ถ้าไม่มีอเมริกาอยู่ป่านนี้จีนมันฮุบทั้งแปซิฟิกไปแล้ว การใช้ซอฟต์พาวเวอร์ก็ต้องใช้กับ ประเทศที่เขาไม่ต้องการที่จะ มีท่าทีแข็งกร้าวด้วยเช่นปัจจุบันนี้กับประเทศไทยก็ทำท่าทีจ้าจ๋าและก็คนไทยเยอะแยะในรัฐบาลนี้ก็ชอบที่ไปติดต่อกับจีน การค้าแบบจีนเราก็ทราบกันอยู่ว่าวิธีการมันเป็นอย่างไร ยุทโธปกรณ์จีนที่ผมสัมผัสมาเนี่ย เป็นยุทโธปกรณ์คุณภาพต่ำทั้งสิ้นบางหลายอย่าง กองทิ้งไว้ตามหน่วยทหารมากมาย รถหุ้มเกราะที่ซื้อมาสมัยพลเอกชวลิตก็ไร้สาระ ใช้การแทบไม่ได้ขีดความสามารถต่ำกว่ามากแต่ทำไมเรายังซื้อมาอยู่ก็อันนี้ก็แล้วแต่นโยบายว่าอาจจะพิจารณาเห็นว่ามีของเยอะๆแล้วดีหรือไงก็ไม่ทราบนะ อารมณ์อะไรก็ใช้การไม่ค่อยได้เรื่องได้ราวความแม่นยำก็ต่ำ แต่ว่าก็มีอิทธิพล ขยายไปทั้งในพม่าในไทยในลาวแต่เวียดนามนี่เข้ายากหน่อยเพราะเวียดนามเนี่ยเกลียดจีนมาต้อง 2,000-3,000 ปีมาแล้ว ถึงแม้ชายแดนจะติดกันการค้าขายด้วยกันแต่เวียดนามเนี่ยไม่ยอมให้จีนเข้ามาง่ายๆถ้าหากให้เลือกคบกันเนี่ย จีนแก้ไขเวียดนามเลือกคบสหรัฐอเมริกาที่ไปฆ่าเข้ามาเป็นล้านเมื่อสัก20 ปีก่อน ดีกว่าคบกับจีนเพราะจีนเนี่ยฟาดเวียดนามมาเป็นเวลานับพันปี พอเราทราบถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมาต่างๆเหล่านี้แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปเปรียบเทียบกับสถานการณ์ในปัจจุบันได้ว่า ท่าทีที่จีน กำหนดนโยบาย สร้อยไข่มุกกำหนดแนวป้องกันในแปซิฟิก3แนวด้วยกันเนี่ยท่าทีที่เขาเปิดเส้นทางสายไหมทางบกและทางทะเลนั้นน่ะ มาจากนโยบายการขยายอิทธิพลของเขาเพื่อต้องการจะมีอำนาจเหมือนเดิมแม้อดีตเขาเจริญรุ่งเรืองถึงขนาดคิดว่าตัวเองเป็น ศูนย์กลางจักรวาล พอเรามองเห็นภาพแบบนี้แล้วเราก็จะเข้าใจอีกอันหนึ่งว่า จีนไม่พร้อมจะทำสงครามใหญ่กับใครทั้งสิ้น ดังนั้นไอ้ข่าวต่างๆที่มาโกหกว่าจีนเนี่ยจะรบกับอเมริกา มันจะไปรบกันได้ยังไงเพราะว่าเขาหากินด้วยกันอะไรที่เป็นผลประโยชน์ร่วมกันเนี่ยเขาก็ร่วมมือกัน อเมริกาไปจ้างจีนผลิตอะไรเท่าไหร่มากมาย Apple iPhone พวกนี้ก็ผลิตในจีนทั้งนั้นแต่ว่าควบคุมคุณภาพโดย บริษัทแม่ที่สหรัฐอเมริกา ส่วนจีนก็ไปลงทุนในอเมริกาตั้งมากมาย เงินทองก็คาอยู่ในประเทศต่างๆเหล่านี้แล้วเขาจะตีกันให้โง่ทำไม เขาไม่ใช่ชาวบ้านที่แหมโกรธกันก็จะตีกันแต่อะไรที่มันเป็นผลประโยชน์ขัดแย้งกันเช่นในมหาสมุทรแปซิฟิกอย่างที่เรียนแล้วเนี่ย เขาก็พยายามที่จะ ต่อรองกันใช้ทั้งซอฟต์พาวเวอร์และฮาร์ดพาวเวอร์มันมีวิธีการอื่นอีกมากมายที่ไม่จำเป็นจะต้องทำสงครามกันโดยตรงด้วยอาวุธที่มีอำนาจการทำลายล้างสูงซึ่งสิ่งนั้นใครๆก็กลัวทั้งสิ้น ไม่มีใครหรอกคิดว่าตัวเองแน่ขนาดชกคนอื่นแล้วนัดเดียวจอดมันเป็นไปไม่ได้เขาต้องถูกการตอบโต้ และการตอบโต้เหล่านั้นมันก็ก่อให้เกิดความเสียหายด้วยกันทั้งสองฝ่าย นี่ก็คือการเปรียบเทียบกันโดยเป็นหลักประการที่2นะครับการวิเคราะห์เชิงเปรียบเทียบว่า สถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งในปัจจุบันนั้นมันไม่มีอะไรที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีต เราจึงสามารถจะเรียนรู้จากอดีตได้ว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นมันเกิดจากตัวแปรอะไรและผลลัพธ์มันเป็นยังไงทำให้เราสามารถพยากรณ์ได้ว่าแนวโน้มของสถานการณ์นั้นควรจะเป็นไปได้ในลักษณะอย่างไรบ้าง นี่ก็คือวิธีการที่2มันมีต้องหลายวิธีเช่นการคิดเชิงวิพากษ์การคิดเชิงสังเคราะห์และการคิดในรูปแบบต่างๆเพื่อนำมาตัดสินสร้างข่าวกรองของตัวเราเองว่าอะไรควรเชื่ออะไรไม่ควรเชื่อ ซึ่งถ้าหากท่านสนใจก็จะได้นำเรียนให้ทราบในตอนต่อๆไปแต่ปรากฏว่า ในช่วงเวลาใกล้ๆนี้มันก็มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในปี 2544 นั่นคือเหตุการณ์ 911 อีก 2 วันก็จะถึงวันที่ 11 กันยายน ดังนั้นเมื่อใกล้วันที่เกิดเหตุการณ์เขย่าโลกจนท่านทุกวันนี้เนี่ยคนตายไปแค่ 2,900 กว่าคนในอเมริกา ผู้ร้ายตายไปประมาณ 10 กว่าคน แต่มันสั่นสะเทือนโลกจนถึงปัจจุบันนี้ดังนั้นข่าวต่อไปไม่พรุ่งนี้ก็คงมะรืนนี้นะครับ ถ้าท่านสนใจก็จะนำเรียนให้ทราบถึงเรื่องความเป็นมาของเหตุการณ์ 911 กลุ่มก่อการร้ายอัลกออิดะห์มาถึงพวกตาลีบัน และยังเชื่อมโยงมาถึงภาคใต้ของเราอย่างไร ท่านที่สนใจก็กรุณาแจ้งมาหรือต้องการจะให้มีการปรับปรุงการนำเสนอข้อมูลในเรื่องต่างๆอย่างไรก็ได้กรุณาแจ้งมาใน Facebook แห่งนี้ถ้าหากดำเนินการได้ผมก็ยินดีที่จะสนองตอบความต้องการของทุกท่านสำหรับวันนี้ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาคขอขอบคุณทุกท่านที่ได้กรุณาให้ความสนใจและขอจบการนำเสนอ แนวทางการหาข่าวกรองด้วยตนเองตอนที่ 2 การคิดเชิงเปรียบเทียบไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ